จะทำจะจะขึ้นครั้งหนึ่งอ่าสาวนุชบวกหนึ่งสมนึกสาวนุชสมนึกบวกหนึ่งนะคะบ้านนี้ยายหน่อยนานๆยายหน่อยจะขึ้นครั้งหนึ่งเพราะว่าบ้านนี้ยายหน่อยผ่านแล้วอ่าเพราะว่าเวลาผ่านแล้วทุกคนเชื่อไหมว่าหน้าหน้าที่ของเราคือหนึ่งลงคลิป หน้าที่ของเราถ้าเราผ่านแล้วคือหนึ่งลงคลิปส่งงาน เราเข้าทำงานในบริษัทแล้วนะคะเราต้องเป็นพนักงานที่ดีพนักงานที่ซื่อตรงหรือพนักงานที่ซื่อสัตย์นะคะเพื่อนๆ เราต้องส่งงานให้สม่ำเสมอแล้วการส่งงานของเราเราต้องรู้ว่าเราส่งงานเวลาไหนยอดวิวเราปัง เราส่งงานเวลาไหนยอดวิวเราดีขึ้น เราส่งงานเวลาไหนยอดเขา ส่ง ส่งคลิปเราไปนั่นแหละให้ทุกคนสังเกตตรงนั้น อ่าให้ทุกคนสังเกตตรงนั้นสมมติว่าเราส่งงานสิบโมงยอดวิวยอดวิวเรา เยอะแยะเราก็ส่งสิบโมงค่ะเพื่อนๆจริงๆอันนี้คือเคล็ดลับของยายหน่อยบอกเทคนิคเล็กๆน้อยๆส่งไปเลย จากตัวอย่างของยายหน่อยตื่นเช้ามาเจ็ดโมงปุ๊บยายหน่อยจะส่งงานยายหน่อยจะแต่งตัวทำหน้าที่เป็นพนักงานในบริษัทของพี่ยูพร้อมที่จะส่งงาน เจ็ดโมงตรงปุ๊บยายหน่อยส่งปุ๊บสิบคลิป จบ <laughs> ยายหน่อยส่งคลิป สิบคลิปจบครั้งเดียวเพื่อนๆเดี๋ยวยายหน่อยแชร์ประสบการณ์ในการทำคลิปอ่า พอถึงปุ๊บเจ็ดโมงตรงปุ๊บยายหน่อยจะลงสิบคลิปพืชไปครั้งเดียวอ่าปรากฏว่าสิบคลิปเนี่ยโอ้ยยอดวิวแรงต่ำกันตึมต่ำตึมต่ำเลย <laughs> จริงๆเพื่อนๆยอดวิว ปุ๊บแตกทุกคลิปของยายหน่อยสิบคลิปนั่นแต่คำว่าแตกทุกคลิปคือหลักพัน จะพันน้อยหรือพันใหญ่สิบคลิปเลยเหรอใช่ใช่พี่หน่อยลงสิบคลิปครั้งเดียวสาวนุชเจ็ดโมงเช้า เจ็ดโมงตรงปุ๊บ สิบคลิปลงปุ๊บเลยหนึ่งคลิปสองคลิปสามคลิปสี่คลิปจนถึงสิบคลิปของพี่น่ะสิบคลิปครั้งเดียวเจ็ดโมงตรง ปรากฏว่าแตกทุกคลิปมันสิแลนสาวหนุ่มมันสิแลนแตกตึมตามตึมตามเลยคำว่าแตกของยายหน่อยก็คือแตกพัน อย่างน้อยเราก็ยังได้หลักพันสิบคลิปอ่าแล้วยายหน่อยก็มาเว้นระยะห่างเก้าโมงแต่นี้อ่าแปดโมงยายหน่อยไม่ลงเพราะว่าแปดโมงเคยลงแล้วมัน วิวมันไม่ขึ้น ยายหน่อยไม่ลงแปดโมงวิวไม่ขึ้นยายหน่อยไม่ลง แปดโมงปุ๊บเก้าโมงยายหน่อยมาลงอีกเก้าโมงห้าคลิปสาวนุชเดี๋ยววันนี้จะแชร์ประสบการณ์ในการลงคลิปเนาะ เก้าโมงยายหน่อยจะลงห้าคลิป ห้าคลิปพร้อมกันเก้าโมงเช้าเสร็จปุ๊บอ่าเก้าโมงเช้าเสร็จลงห้าคลิปแล้วยายหน่อยจะมาลงสิบโมงเช้า สิบโมงเช้ายายหน่อยจะลงสิบคลิป อ่าสิบคลิปเป็นยี่สิบห้าคลิปแล้วเนาะสาวนุช สิบโมงเช้ายายหน่อยจะลงสิบคลิป สิบเอ็ดโมงเช้า สิบเอ็ดโมง สิบเอ็ดโมงยายหน่อยก็จะลงสิบคลิปเป็นสามสิบห้าคลิปแล้วใช่ไหม แล้วเที่ยงยายหน่อยลงห้าคลิปเป็นสี่สิบคือจบ คือจบ ไม่ได้ลงอีกยายหน่อยลงแค่นี้เพราะว่ายายหน่อยรู้ว่าเวลานี้คลิปมันวิ่งอย่างน้อยๆมันวิ่งก็วิ่งได้สี่ห้าร้อยเจ็ดแปดร้อยประมาณนี้สามสี่ร้อยประมาณนี้อ่าสามสี่ร้อยประมาณนี้เพราะเพราะได้ตืมกันเขาเอิ่นเพราะได้ตืมกันคือวันหนึ่งยายหน่อยจะลงสี่สิบคลิปจบ <laughs> อันนี้คือในอันนี้คือจะเป็นเขาบอกว่ามันจะเป็นหน้าที่แต่ละวันของ ของเราทำงานบริษัทอ่าแต่ต้องสม่ำเสมอนะลงให้ตรงสม่ำเสมอ ไม่เอาคลิปมาแต่ใส่พี่ <laughs> พี่จะมีคลิปในสต็อกพี่สาวนุชพี่จะถ่ายไว้ในโทรศัพท์ห้าวิหกวิหนึ่งคลิป ไปเห็นอะไรพี่ก็ถ่ายไว้ห้าวิหกวิ เป็นอะไรพี่จะถ่ายไว้หกวิไปเห็นอะไรพี่จะไปถ่ายไว้อกหกวิพี่จะไม่จะมีคลิปในสต็อกอ่าทุกคนถ้าเราไม่มีคลิปในสต็อก เราก็ช้าในการลงอ้าวจริงๆเราก็ช้าวันหนึ่งยายหน่อยต้องหาคลิปให้ได้อ่ายายหน่อยก็จะสะสมคลิปสะสมคลิปมาเรื่อยๆ ก็จะมีคลิปในสต็อกที่ลงได้ก็คือมีคลิปในสต็อกเขาเรียกว่าคลิปในสต็อกเนาะปุ๊บเวลาเราจะลงเราก็ไปเอาอยู่ในโทรศัพท์เราลงปุ๊บ ลงเสร็จปุ๊บแล้วเราก็ไปในโทรศัพท์เราลงปุ๊บไปอีกประมาณนี้สาวนุช แต่ถ้าเราจะไปถ่ายเดินหน้างานอย่างเงี้ยมันจะหายากเว้นแต่ตรงนั้นวันนั้นมีงานเยอะยายหน่อยก็จะไปอัดคลิปคลิปคลิปอัดลงมาอัดเอาอันนี้คือเป็นเทคนิคเทคนิคของเราเทคนิคของเราว่าเราต้องมีคลิปในโทรศัพท์เราแม่หน่อยก็เลยว่าคลิปในสต็อกเราต้องมีในโทรศัพท์เราแต่ยายหน่อยไม่ถ่ายเยอะนะสาวนุชยายหน่อยจะถ่ายแค่หกวิเจ็ดวิแปดวิยายหน่อยจะไม่เกินสิบ อ่า สมมติว่าคลิปนี้เราลงไปแล้วนะโอ้ยวันนี้วันนี้คลิปนี้คลิปคลิปลักษณะนี้ยอดวิวมันไม่ปังยายหน่อยก็จะเปลี่ยนคลิปใหม่ ยายหน่อยก็จะเอาอีกคลิปหนึ่งมาลง